TOKIWA KOEN ไฮ มิเตอร์ยังไปทางกระดิกแล้วอะถึงแล้ว 490 เยน เฮ้ย น่าสนุกอะ มันดูแบบน่าคึกคืนมากเลยอะ นี่ เข้ามาก็เจอเลย อันนี้เขาเรียกว่าเป็นของประจำงานวัด สายไหม จริงๆแล้วพวกงาน MATSURI นะคะ หรือว่างานวัดแบบนี้เนี่ยเขาก็จะจัดโดยศาลเจ้า MATSURI เนี่ยหมายความว่าเทศกาลหรือว่างานประเพณีต่างๆอย่างเงี้ยเขาจะแปลว่าแบบนี้ เขาก็จะจัดอยู่ตามหน้าศาลเจ้าแบบนี้เนี่ยหรือถ้าเกิดคนไทยก็เรียกว่างานวัดเลยก็ว่าได้เขามีจัดตั้งแต่วันที่4ถึง6มิถุนาพอดีอุ้มมาวันนี้วันที่4พอดีเริ่มงานวันแรกแบบโชคดีมากๆเลยได้มาเดินที่นี่เดี๋ยวอุ้มเดินดูเดินเล่นดีกว่าว่าเขาจะมีอะไรแบบสนุกสนุกเหมือนงานวัดบ้านเราเปล่า หุยมีจับฉลากด้วยอ่ะ อุ้มเล่นอันนี้นะ ชอบเลยเสี่ยงโชคเนี่ยถนัด ใบละ300 เยน ถ้าเกิดว่า โชคดีคุณก็จะได้ของที่คุณอยากได้ จับแล้วนะ เชง นี่จูนี้ number 22แค่แบ หวานมาก จดหมายรักจากงานวัด โอ้โหนี่เหมือนกันทุกชาติเลย ที่บ้านเราก็จะมีพวกแบบปาเป้ายิงปืนอะไรเงี้ยที่นี่เขามีโยนห่วงเดี๋ยวต้องเล่นซะหน่อย5 ห่วง300 เยน เอ้ย อ๋อเข้าใจละ ว่าโยนแล้วลงอันไหนได้อันนั้นงอย ได้รถแบบ กระแป๋งมาก ไอ้
はい、こっからも一つ。
อ๋อป้าเขาใจดีเขาให้เลือกได้หมดเลยว่าอุ้มจะเอาอันไหนโอ้อุ้มจะเอาอันไหนดีอะคุณผู้ชมนี่เหรอ300 เยน เงี้ยว เนี่ยถ้าเกิดว่าเดินไปเรื่อยๆนะก็จะเห็นแบบ พวกเด็กผู้หญิงอะแต่งตัวเป็นแบบ ชุดประเพณีของเขาเพราะว่าอันเนี้ยมันก็เกี่ยวเนื่องกับเป็นพวกแบบงานเทศกาลของเด็กผู้หญิงด้วยเหมือนกัน เด็กๆที่เขามาเที่ยวเขาจะแต่งตัวแบบนี้มาให้เข้าธีมอย่างเงี้ยน่ารักจังเลยบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายคาเมล่าบ๊ายบาย น้ำแข็งใสน่ากินมาก น้ำแข็งใสกับงานวัดนะมันเข้ากันมากที่สุดเลยมันจะบอกให้ โอ้これでสตรอเบอรี่ให้ก็เจอ เข้ากันมาก น่าเล่นเนาะแต่ไม่รู้จะเอากลับยังไงอะปลาน่ารักอะ ถ้าช้อนได้ก็คืนลุงเขาแล้วกันลองดู อุ้ยปลานี่น่ารักอะ ได้แล้ว ไม่ใช่ลุงเขาบอกว่าไม่ใช่อย่างนั้น เอาแล้วนะ เอ้ย ได้ด้วยอ่ะ เอาสีดำ สีดำสีดำอุ้ยสีดำตัวใหญ่ขาดแน่เลยพี่ หนึ่งสองสาม พี่อ่ะบอกให้เอาสีดำมันขาดเลย จับได้เล่นเฉยๆจับได้แล้วก็ปล่อย สาธุ มาทำบุญปล่อยปลา งานวัดมันต้องอย่างนี้ ขอกินอันนึงแล้วกัน โอ้ เพลอีกกุดาไซ ก็จะได้กิน ร้องไห้หมดแล้ว ควันเข้าตาหนู ไม่ไหวสู้ควันไม่ไหวน้ำตาแตกเลย นุ่มมาก500 เยน ต้องกินให้ได้นะงานวัดอ่ะ อร่อยมาก โอ้โหกิจกรรมนี้พลาดไม่ได้เลยยิงปืนนี่มีทุกสัญชาติเลย5 อัน500 เยน ไหนรางวัลที่1อยู่ไหนเดี๋ยวจัดการ อันไหนเนี่ย เอ้ย ฮะ เขาบอกว่า มันห้าม ลูกก๊อกเนี่ยหล่นลงไปข้างล่างด้วยแล้วยิงยังไงให้หล่นขึ้นไปข้างบนโอ้ เดี๋ยวยิงคนขายเลย หืม อะไรอ่ะ ได้พิมพ์เสนอะไรมา อ๋อกิมจ้อ เหลืออีก2 ลูก เดี๋ยวลองยืดไปให้สุดมากกว่านี้หน่อยดูดิว่าเขาจะว่าไหม ยังไม่ได้เลยอะ อุ้มว่าติดกาวชัวร์ เอาปากกระบอกทิ่มเลยดีกว่า โน่เปล่าไม่ได้ทำอะไร เอ้ย ได้500 เยนพิมเสนแล้วก็กิมจอ อุ้มว่ามันแบบดีมากเลยวันนี้อุ้มรู้สึกดีมากๆกับวันที่อุ้มไม่ได้ plan อะไรทั้งนั้นเลยไม่มีกำหนดการว่าจะไปไหนเจออะไรก็เที่ยวแบบนั้นเห็นอะไรก็ไปตามนั้นเลยอุ้มรู้สึกว่าวันนี้มัน สบายๆแล้วก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งอะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนเห็นว่าทริปนี้ มันเข้าทางนะอุ้มว่าเป็นอีกทริปหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลย ตอนนี้ก็จะ2 ทุ่มแล้วโอ้โหอุ้มว่าบรรยากาศเย็นๆกับงานวัดแค่นี้เนี่ยอุ้มพอก่อนดีกว่าเดี๋ยวอุ้มยังไม่กลับโรงแรมนะอุ้มจะไปหาของอร่อยๆในเมืองอาชิกาวะกินก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับโรงแรมอีกที ไปแล้ว